เรากำลังจะไปที่พักนะครับ Moon River Village ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่าทางเข้ามันโหดมากๆเลยครับเพื่อนๆ ดูสิ
ผจญภัยสุด
ผจญภัยสุดๆ นี่เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักที่ Moon River Resort วังน้ำเขียวนะครับ ก็ในห้องพักนะครับ เขาก็จะมีเตียงนั่งแบบนี้นะครับ ที่นั่งแบบนี้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนอนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีตู้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็เตียงตรงนี้ขนาดใหญ่นะ ประมาณ king size อ่ะหกฟุต แล้วก็ทีวีเขามีช่องพวก เอช บี โอ Mono Max อะไรพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยมีหลายช่องเลยนะฮะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็ไว้วางของอะไรพวกนี้เนาะ
ๆ นี่ตรงนี้ด้วย
นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับ เป็นอ่างอาบน้ำนะฮะ อ่างอาบน้ำวิวบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะ สามารถที่จะแบบเล่นน้ำไปดูวิวไปได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า นะครับ มีส้วมตรงนี้ นะครับ มีผ้าขนหนูให้นะฮะ มีกระจก มีไดร์เป่าผม มี shower นะครับ อ่ะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ก็มีผ้าม่านปิด แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้นะฮะ ทางด้านนี้นะครับ ใต้ทีวีนะครับ เปิดมาเนี่ยจะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีพวกที่ชงน้ำร้อนอะไรพวกนี้ แล้วเขาก็มีเบียร์ใส่ไว้ให้นะ มีน้ำโค้กใส่ไว้ แต่ตรงนี้คิดว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มเองนะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Moon River Resort วังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าห้องก็น่ารักน่ารักดีเหมือนกัน บรรยากาศก็สไตล์ยุโรป บรรยากาศตอนนี้นะครับ เหมือนอิตาลีเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นสระออนเซ็นนะครับผม
ร้อนอะร้อน
นี่เขาก็มี ออนเซ็นนะครับ เปิดถึงสามทุ่ม มาแช่น้ำอุ่นได้ น้ำอุ่นๆ สบายๆ สไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราพาชมนะครับ ที่มูนไลท์วังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับ ทางเข้าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะ ถนนค่อนข้างที่จะแบบ ทางดินอะนะครับ แล้วก็ต้องใช้รถกอล์ฟนะ คือรถไม่สามารถที่จะเอามาจอดที่ที่ตรงไอ้นี่ได้นะครับ ตรงตรงหน้าห้องพักได้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ หลังจากฝนตกนะฮะ หลังจากฝนตกก็อากาศอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าองศานะครับ ที่นี่เขาก็มีทั้งคาเฟ่ทั้งร้านอาหารอะไรครบหมดเลย เดี๋ยวน้องมาเตอร์กับน้องมาวินจะไปเล่นน้ำนะครับ หลังจากฝนตกแล้วแบบบรรยากาศดีเวอร์นี่นะครับ ที่นี่ สระว่ายน้ำนะ ก็ มีทั้งสระเด็ก มีทั้งสระผู้ใหญ่ นะ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็เป็นบึงนะครับ ห้องพักที่เราพักก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีติดกับคาเฟ่เลย นี่ตรงนี้เลย ติดกับที่ทานข้าวเลย นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ที่นี่เรียกได้ว่ามีเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆอะนะ ต้นไม้นะครับ บรรยากาศเขาสดชื่นมากๆเลย และเขา ค่อนข้างที่จะดูแล ห้องพักอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะ ก็สำหรับห้องพักที่เรามาพักกันนะครับ ก็จะเป็นราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ นอนทั้งหมด สี่ คนแล้วก็รวมอาหารเช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปรีวิวกันว่าอาหารเช้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ Good Morning ครับทุกคนครับ ก็เช้านี้เรายังอยู่ที่ Moon River Village ที่วังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับ เช้ามานี่อากาศดีมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา ก็เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินเล่นรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศที่ Moon River Village วังน้ำเขียวแห่งนี้มาฝากนะครับ แล้วเดี๋ยว เจ็ดโมงกว่าก็จะไปทานข้าวที่ห้องอาหาร เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เขามีอะไรให้กินบ้างนะครับ ฝากติดตามชม VinTer Story Moon River Village ด้วยนะครับ ที่ Moon River Village ที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่ ขนาด กลางๆนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็มี facility ครบเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว อย่างบ่อออนเซ็นเนี่ยนะครับ เช้ามานี่เขาทำความสะอาด นะครับ นี่น้ำอุ่นมากเลย น่ามาเล่นมากเลยอะตอนเช้าๆเนี่ย นะครับ แล้วก็มีในส่วนของห้องซาวน่าอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าห้องซาวน่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ห้องซาวน่าเขาก็มีให้บริการนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าปิดให้บริการชั่วคราวก่อนนะครับ บ่อออนเซ็นนะครับ มีที่นั่งอยู่ในน้ำด้วยนะ แล้วก็อากาศ แบบนี้นะฮะ เย็นๆแบบนี้มาเจอบ่อออนเซ็นแช่ลงไปนี่ ฟินน่าดูเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเดินเก็บบรรยากาศกันดีกว่าเพื่อนๆ ที่นี่เขามีห้องพักอยู่หลายโซนนะครับ อย่างห้องพักตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่อยู่ด้านบนนะ ก็จะเป็นห้องแบบเนี้ยนะฮะ ตรงนี้เรียกว่า Moon Dance นะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ย เขาก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะฮะ ห้องพักทางด้านนี้นะครับ เป็นในส่วนของ Blue Moon นะครับ ก็จะแบบเป็นแบบนี้เลยนะ มีน้ำพุอยู่หน้าห้อง บรรยากาศดีมากเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอิตาลีเลยอะแล้วก็ ด้านข้างตรงนู้นนะฮะเขามีสระว่ายน้ำด้วย สำหรับใครที่มาพัก Blue Moon นะครับ เขามีสระ น้ำข้างห้องแบบนี้เลยนะ เป็นแนวแคบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นแนวยาวนะครับ ก็ส่วนตัวกันไปเลยนะ ไม่ต้องลงไปด้านล่างเลยนะฮะ ที่นี่นะครับเขามีแปลงปลูกผักเป็นของตัวเองด้วยนะครับเนี่ย เป็นพวกผักสลัดอะไรแบบนี้นะครับ เข้ามาที่นี่เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปไหนนะ เขาก็มีร้านอาหารไว้บริการด้วย อาหารเด่นๆที่นี่ก็เป็นพวกอาหารอิตาเลียนนะครับ พวกพิซซ่า พวก สปาเกตตี้อะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็นเมนูอาหารที่เขาแนะนำนะครับ เขาก็จะเก่งพวกนี้นะฮะ ไก่อบไวน์แดง และห้องอาหารเขาเป็นแบบนี้เลย น่ารักน่ารัก มองไปบรรยากาศด้านข้าง เป็นบึงบัวแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ข้างๆห้องอาหาร มันมีอยู่ห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องที่สำหรับ เล่นดนตรีอ่ะ เป็นพวก music room อะไรพวกนี้ เดี๋ยวลองไปดูดิว่าเขามีอะไรให้เล่นบ้าง ที่นี่เนี่ยเขามีห้องดนตรีด้วยนะ นี่สำหรับแขกที่แบบอยากมาพักแล้วก็อยากมาเล่นดนตรีนะเขาก็มีห้องที่แบบ ให้มานั่งเล่นดนตรีที่นี่กันด้วยนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างดูสิเพื่อนๆ ดีไหม ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะเนี่ย นี่นะครับ แล้วเขาก็มีจอคาราโอเกะ มีเครื่องเสียง มีอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย โอ้โห ครบครันมากนะครับ สำหรับ Moon River Village แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมตื่นมาประมาณหกโมงอ่ะ แล้วก็ อยากที่จะ ออกมาสูดบรรยากาศ ดูฟังเสียง เสียงจิ้งหรีดร้อง อากาศดีมาก อากาศบริสุทธิ์มาก วังน้ำเขียวไม่ได้มานานละ ปกติเราไปเราก็จะไปพวกเขาค้อ หรือไม่ก็เขาใหญ่ วังน้ำเขียวเนี่ยมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่ว่า เขาจะเงียบกว่าที่เขาใหญ่นะ บรรยากาศเขาจะเงียบกว่า คือเหมาะกับคนที่ว่าเออชอบสไตล์แบบเงียบๆหน่อย นะครับ สไตล์ที่เอ่อไม่วุ่นวายอะไรพวกนี้ก็จะจะชอบมาที่นี่ บรรยากาศจะเงียบสงบหน่อย แต่ว่าเรื่องของเอ่อของกินคาเฟ่อะไรเนี่ยมันจะอยู่ห่างๆหน่อย เวลาเราเข้ามาพักเนี่ยแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ใน ห้องอยู่ในรีสอร์ทที่มันมี facility ครบทุกอย่าง มีร้านอาหาร มี สระว่ายน้ำ มีอะไรครบหมด ที่นี่เหมาะมากแก่การพักผ่อน เดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นต่อ เพื่อนๆดูบรรยากาศยามเช้าที่วังน้ำเขียวแห่งนี้ สดชื่นมากนะครับ ดูครับ โอ้โห บรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ โอ้โห เย็นสบายนะครับ ถึงแม้จะไม่มีลมนะฮะ แต่ก็อากาศดีมากแล้วดูสิ ดูต้นไม้ใบหญ้าดู น้ำ ท้องฟ้าที่เป็นฟ้าคลีนๆนะฮะ สวยงามจริงๆ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในการเลือกโรงแรมของเรานะฮะ เราก็จะดูก่อนเลยว่ามีสระว่ายน้ำหรือเปล่า ถึงแม้อากาศมันจะหนาวแค่ไหนเนี่ย แต่เด็กๆที่บ้านเนี่ยสู้ไม่เคยถอยนะ อยากจะเล่นน้ำทุกที่ นะครับ นี่ อันนี้เป็นสระเล็กนะ จากุชชี่ นี่ แล้วก็เป็นสระใหญ่ตรงนี้ นะ นี่มีน้องฟลามิงโก้ให้เล่นด้วย ก็ถือว่าขนาดมาตรฐานนะครับ น้ำก็สะอาดดีนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ เช้านี้เรามาทานอาหารที่ห้องอาหารที่โรงแรมนะครับ นี่เขาเสิร์ฟมาด้วยน้ำส้ม เป็นน้ำส้มคั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเสิร์ฟมาเป็นเอสเปรสโซ่ ถ้วยเล็กๆเนี่ยประมาณ หนึ่งช็อตสองช็อตประมาณนี้ นะครับ ปกติผมจะกินแบบไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว อืม อืมรสชาติเข้มข้นมาก กาแฟรสชาติดีมากครับ มีเสิร์ฟกล้วยหอมมาด้วยสอง สองลูก อันนี้เขาไม่ได้เปิดแอร์เลยนะ อากาศดีมาก คือเย็นสบาย ไม่ต้องใช้แอร์เลยที่นี่ เสิร์ฟมานะครับ เป็น American breakfast นะครับ ไข่ดาวนี่โหดมากนะฮะ คือจะมาแบบแนวไม่สุกมาเลย ข้าวเช้าที่นี่ก็อย่างที่บอกนะ เป็น American breakfast มีให้เลือกอยู่สี่ชุดนะ เป็นพวกถ้าเป็นไทยก็พวกข้าวต้ม เป็น ฝรั่งเศสก็เป็นพวกขนมปังอะไรพวกนี้เนาะ ก็มีหลายแนวนะฮะ มีอยู่สี่ห้าแนว สี่แนวด้วยกัน นะ นี่ผมเลือกมาเป็น American breakfast ก็ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่นะสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ คุณภาพอาหารดี ไข่เขาจะมาแบบไม่สุกนะ ถ้าใครชอบสุกๆต้องบอกเขาว่าสุก ที่นี่เขาเสิร์ฟขนมปังมาด้วย เหมือนเวลาเราไปที่อิตาเลียนเขาก็จะเสิร์ฟขนมปังมาให้พร้อมกับเนยสด นะ ขนมปังเขาบอกว่าต้องทานตอนที่ร้อน คือเขาอบมาร้อนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองทานดูว่าเป็นยังไงบ้าง เนยที่นี่ก็จะเป็นเนยสดเลยนะ เป็นเนยสดแท้ๆเลย อืม ดีครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Moon River Village วังน้ำเขียวแห่งนี้ที่วันนี้ช่อง VinTer Story พามารีวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องพักที่บรรยากาศดีนะ ราคาที่ผมได้เนี่ย ผมได้มาราคา สามพันหกร้อย บาท ก็พักทั้งหมด สี่ ท่าน เป็นเด็กสอง แล้วก็ผู้ใหญ่สอง นะครับ พร้อมอาหารเช้า ในห้องก็มีเตียง หก ฟุตนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ โซฟาเบดอ่ะ ก็สามารถนอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอผ้าห่ม ขอผ้าเช็ดตัว ขอผ้าเช็ดเท้า แล้วก็ไม่ยาก ของง่ายนะครับ ดูแลดีบริการดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ย ก็มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำ มี shower มี น้ำเนี่ยถือว่าแรงดี นะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยพื้นเขาจะ ไม่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งอะนะ ข้อเสียคืออยู่ตรงนี้แหละ ของห้องน้ำนะ ก็อยากให้แบบเขามีอย่างน้อยมีที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เกลี่ยน้ำหรอ ให้สักหน่อยก็ยังดีนะ หรือว่าแบบ อยากให้มัน แห้งอยู่ตลอดอ่ะ คือผมไม่ชอบห้องน้ำแฉะๆ <laughs> นะครับ ที่เหลือคือถือว่าดี ลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวที่วังน้ำเขียวแห่งนี้ก็ ลองติดต่อสอบถามนะครับ ถ้าสนใจ ห้องพักที่นี่ ซึ่งเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะ แต่เรามาพักแล้วก็ค่อนข้างน่ารัก ทางที่ลงมาจากเส้นวังน้ำเขียวมาที่ด้านล่างเนี่ยของโรงแรมนะครับ ทางมันจะไม่ค่อยดีนะ ถ้ามันเป็นช่วงที่ ฝนตกอะไรแบบนี้นะ จะแย่เลย คือมันเป็นทางลูกรังแล้วมันเป็นทางดิน นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอนาคตเขาก็มี แนวโน้มที่จะทำเป็นทางปูน นะครับ เป็นทางปูนอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ Moon River Village วันนี้ไม่ค่อยสบายนะ เสียงไม่ค่อยดีเลย นะครับ ก็ฝากติดตามชม VinTer Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ VinTer Story ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย